พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมื้อนี้ ได้เวลา มืดมากค่ำมากก็สิมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเป็นไดพี่น้อง พ่อใหญ่อ้วนก็เฮ็ดไปหลายคลิปแล้วก็ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่พ่อแม่ได้ติดตามพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ติดตามพ่อใหญ่อ้วน <coughs> กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนโดยตลอด ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับสหรัฐอเมริกาอังกฤษ ญี่ปุ่นเกาหลี สวีเดน เดนมาร์กโอ้ยหลายๆประเทศเยอรมันหมดล่ะครับหลายๆประเทศไล่บ่หวาดบ่ไหวขอขอบคุณหลายๆ ที่กดแชร์กดไลค์กดติดตาม นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าล่ะครับแต่ว่าเป็นอีหยังที่คิดอยากซื่อๆดอกครับ คิดอยากหยังติ คิดอยากกุ้งแช่น้ำปลาซั่นนี่พ่อใหญ่อ้วนว่าอยากกุ้งแช่น้ำปลาเด้ ก็เลยไปซื้อมาล่ะครับซื้อกุ้งมานี่ครับ ซื้อกุ้งมานี่ครับนี่กุ้งที่นี่ว่ากุ้งเฮาเนี่ย ซื้อกุ้งมานี่ครับเนี่ยต้อง มาทำความสะอาดกันด้วยครับมาเอาเกล็ดออกแล้วก็ผ่าแล้วก็เส้นดำๆอยู่ในเนี่ยครับเขาเอิ้นใส่มันน่ะเอาออกซะก่อนนะครับเอาออกให้สะอาดล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วก็เอากุ้งเนี่ย ไปแช่ โซดาครับนี่ครับ ไปแช่น้ำโซดา นะครับ ไปแช่น้ำโซดาแล้วก็เอาไว้ในซองฟิตนะครับนะไว้ในซองฟิตให้มันเย็นๆนะครับแล้วมันสิแซ่บกุ้งแช่น้ำปลา ที่นี่ขออธิบายซะก่อนว่าส่วนประกอบ สิ่งที่เฮาสิใส่ในหั่นมีหยังแหน่นี่ครับพริกเหรอครับผมบ่ได้นั่นดอกมื้อนี้เพราะว่ามา เขตมาประเวศก็เลยของไปอยู่คลองหกเบิดก็เอาสิละอันนี้คือพริกครับอันนี้หนึ่งพริกนะครับสอง นี่ครับผงนัวครับผงนัวแล้วก็น้ำปลา แล้วก็นี่ครับไม่หยังนี่โซดา แล้วก็กุ้งนะครับเนาะแล้วก็ กะหล่ำครับ แล้วก็มีบักนาวแล้วก็ อันนี้ มีหยังล่ะนี่ โอ้บักมะระมันเป็นมะระขี้นกนี่มันใหญ่เนาะ มะระนี่แหละครับมะระมันบ่ขมครับมะระหมู่นี่แล้วก็กระเทียม อันนี้น้ำตาลนะครับอันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดนะครับที่สิเฮ็ด กุ้งแช่น้ำปลามื้อนี้นะครับ ที่นี่พ่อใหญ่อ้วนก็ลัดปึ๊บไปเลยล่ะ นะครับมื้อนี้ ลัดปึ๊บไปเลยคือนี่ตำแล้วนะครับตำหยังก็ตำบักพริก ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่แหละครับเนี่ยใส่หอมใส่โอ้ยมะแม่ใส่กระเทียม ใส่ ผักชีนะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือสิเฮ็ดน้ำจิ้มเด้ครับสิเฮ็ดน้ำจิ้มสำหรับราด ก็ใส่หยังแน่ผมสิใส่ให้เบิ่งซะเลยนะครับน้ำตาลครับใส่น้ำตาลไปจักหน่อย เนี่ยใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาด้วยครับบัดนี้ ใส่น้ำปลา นี่คือน้ำราดเด้ครับขอช้อนนะครับ ใส่ชูรสขอช้อนหน่อยครับ แล้วก็ใส่น้ำใส่บักนาวครับเอาให้เปรี้ยวๆนะครับมันจังแซ่บ นี่ครับน้ำราด เปรี้ยวๆเผ็ดๆครับมันจังแซ่บมันจังอร่อย นี่ครับ เดี๋ยว คนๆแล้วก็ซิมเบิ่งซะก่อน อันนี้สิ เดี๋ยวได้ครับเด้อ โอ้เสร็จสุดยอด นี่แหละครับรสชาติต้องออกมาแบบนี้เลยครับเผ็ดหวานเปรี้ยว สามรสครับที่นี่อันนี้ครับคือสำเร็จแล้วไข่เบิ้งซะเลย นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เขาเบิ้งเครื่องแล้วพ่อใหญ่อ้วนกะ ได้จัด เนี่ยครับจัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ เป็นตะกินบ่ครับนี่มะระครับ นี่กระเทียมนี่ครับ กระหล่ำครับกระหล่ำแล้วก็กุ้งนะครับ ที่นี่เขาเทตั้งไหนนี่ครับน้ำจิ้มนี่ครับ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มราดเลยนะครับแต่ว่าผมสิบ่ราดสินี้ผมสิเดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากนี่ครับราดทั้งสี่เลยเนี่ย น้ำจิ้มราดไป สีแซ่บครับ เนี่ย
เอาจิ้มก่อน
เห็นบ่ แซ่บเด็ดเด็ดขาดครับเด็ดขาดน้ำจิ้มมือนี้เด็ดขาด
ออกมา
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาสูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่เด้ครับถือว่าเอาคือบ่คือหมู่ บ่คือหรอครับมันเป็นสูตรของพ่อใหญ่อ้วนสูตรนี้คือสุดยอดของพ่อใหญ่อ้วนแหละครับแซ่บแห้ง นี่คือน้ำจิ้มเหลือไว้ครับ เนี่ยครับแล้วเหรอเด้ครับ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องแล้ว กุ้งแช่น้ำปลาสูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่นะครับ คันผู้ใดบ่ทันได้กินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเนี่ยแซ่บครับแซ่บแซ่บอีหลี ซิมบ่ครับซิมเบิ่งบ่ บ่ซิมก็บ่เป็นหยังอันนี้คือแล้วแล้วเนาะครับเนาะสูตรหนึ่ง สิให้เบิ่งคักๆเดือนมันงามๆมันเป็นตากินไหมพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องทั้งหลายด้วยครับเด้อที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่มาโดยตลอด ที่กดไลค์กดติดตามค่อยเป็นห่วงค่อยทักทายกันมาก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดแล้ว ก็สิไปกินซะก่อนก็บ่ได้กินกับเหล้าดอกครับเพราะว่าพ่อใหญ่อ้วนบ่ได้กินเหล้า ก็สิไปกินกับข้าวนี่แหละ ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สวัสดีครับ